สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเราพาเปลี่ยนยาง Isuzu D-Max All New D-Max กันนะครับ พอดีวิ่งไปโดนตะปูมา ตอนนี้เราเอายางอะไหล่ออกมาเรียบร้อยแล้ว ยางอะไหล่ก็เป็นล้อกระทะนะครับ เมื่อกี้ลืมถ่าย อันนี้ ตอนนี้ไขออกมาแล้วครับ เดี๋ยวเราเอายางอะไหล่ออกขึ้นแม่แรงเรียบร้อย เดี๋ยวขอไขน็อตสักครู่ครับ โอเคครับ ตอนนี้ไขเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเอาน็อตออก เอาล้อออกก่อนนะครับ แล้วก็ดึงลงมาได้เลย ปึ๊บ นี่ครับ นี่ครับรอยที่โดนตะปูมา ทีนี้ยางอันนี้มันเก่าแล้ว ก็เลยเดี๋ยวเอายางอะไหล่ใส่ไปก่อน ตอนเราขึ้นแม่แรงอะครับ เราไม่ได้ขึ้นล้อลอยเยอะเนาะ เวลาใส่น็อตใส่ ล้ออะไหล่ครับจะใส่ง่าย ถ้าเราเอาล้อลอยขึ้นเยอะ มันจะหนัก นี่ครับดูนะครับ มันลอยไม่เยอะนะฮะ เรากระดกนิดเดียวก็ขึ้นเลย นี่นะครับ เราก็อย่างนี้ ปึ๊บเข้าแล้ว แล้วก็ใส่น็อตนะครับ ให้ใส่เป็นตัวกากบาทเนาะ น็อตมันจะมีด้านนี้ให้อยู่ด้านใน อันนี้อยู่ด้านนอกนะครับ ดูดีๆ นี่นะครับ ให้ไขเป็นกากบาทนะครับ ไขสลับเป็นกากบาท ฝั่งตรงข้ามใส่ก่อนนะครับ แล้วก็ตรงนี้ไขให้พอตึงมือพอนะครับ แล้วก็มาเอาแม่แรงลง แม่แรงนะครับ ตัวแม่แรงของอีซูเราดึงออกมาได้เลย ตัวเหล็กตัวนี้ มันจะทำไว้สำหรับคล้องแม่แรงพอดี เราสามารถดึงออกมาตรงๆได้เลย ไม่ต้องมุดเข้าไปใต้รถ เสร็จแล้วตัวยางตัวนี้ครับเมื่อกี้เราขันไปแค่ตึงมือ เสร็จแล้ว เราก็ไขกลับนะครับ เหมือนเดิม ไขเข้าฝั่งตรงข้ามก่อนเหมือนเดิมนะครับเป็นกากบาท เสร็จแล้วไขแน่นนะครับไขแน่นเลย ไม่ต้องออกแรงเยอะนะครับออกแค่ อยู่ เสร็จแล้วยางที่รั่วนะครับ เปิดฝาท้ายเลยยัง ไม่ต้องเอาไปใส่ที่ยางอะไหล่นะครับ เดี๋ยวเอาไปร้านปะก็ จะได้ไม่ต้องไขลง วิธียกยางอะไหล่ยางที่รั่วขึ้นรถนะครับ แบบไม่หนัก นี่นะครับจับอย่างนี้นะ เสร็จแล้วก็เข่าประคอง เข่าประคองแบบนี้แล้วก็ยกปึ๊บ แบบนี้จะเบา ไม่หนักนะครับเสร็จแล้วก็ เจอกันร้านปะยางครับ